A thousand blades.
An enemy has been
A thousand blades.
You have defeated. Double kill.
Makes waste.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ รายการ Just for Game กันอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ตัวใหม่นะครับผมที่ชื่อว่ายามิโลไม่ใช่ยามิเลทุยยามาเตะฮาทุยฮา ฮายาเตะนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นนินจาสาย support นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะก็หลังจากที่ผมไปดูคลิปจากยูทูบเบอร์หลายคนมานะฮะก็รู้สึกว่ามันเป็น support จริงๆนะครับผมอ่าแล้วก็เติมมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับยาเตะทุย สำหรับยาเมเตะทุย <laughs> ทำไมกูจะพูดว่ายาเมเตะตลอดเลยวะเนี่ยฮายาเตะนะครับผมอ่า ฟึบโอเค นะครับ มา skill หนึ่ง skill สอง skill สามนะครับผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับผม นะเพราะว่าเรามี ในเรื่องของ skill ที่ตรวจจับศัตรูได้ด้วยจาก passive ของ skill สองนะฮะ ตัวนี้ย้ำเลยว่าเน้นตีไวนะครับผมยิ่งไวยิ่งเทพนะฮะ อ่า เอฟ ซี กูด้วย เอฟ ซี ด้วยครับผมนี่วันนี้ <laughs> รู้จักผมอีกแล้วท่านผู้ชม ฟืบ ปาดาวจุ๊บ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 นี่เจ็บจุดจุดจุดจ้านะครับผม ฝั่งตรงข้ามรู้จักเราด้วยนะฮะ ปาไปโอเค นะฮะ โอเคมีเพน่ามาช่วยนะครับผมโอ้โหฝั่งเขาก็มีเหมือนกัน ฮายาเมเตะ คุณยาเมเตะเออเอาเพน่าบอกพี่จัดตัวจริงป่ะครับ พี่จัดตัวจริงครับผม ผมตัวจริงครับ นะฮะ <laughs> ไม่ใช่ผมตัวปลอมผมตัวปลอมไปท่านผู้ชมผมตัวปลอมนะ <laughs> รับรับ add เพื่อนผมได้ปะ โอเค อ่า จัดไป ใช่ครับผมนะฮะ ไม่ใช่ดิผมผมลืมบอกว่าผมเป็นตัวปลอมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมมาลุยกันต่อฟึบ นะฮะในคลิปนี้เราจะออกเป็นพลังดาบสองชิ้นนะครับผม เป็นดาบสายฟ้ากับทารอนคู่กันนะฮะ นี่ passive ของ skill สองมันดีตรงนี้นะฮะ อืม มันดีตรงที่แบบ เวลาจะมีศัตรูมา gank เนี่ยเราจะรู้ได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ตรวจจับไกลขนาดนั้นนะ อ่าประมาณแบบ นี่นี่ประมาณยังไงอะนะผู้ชม ผมดูคลิปพี่ทุกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพิมพ์ เพื่อนเราหยุดพิมพ์ทำไมอะเออเนี่ย อ่า ศัตรูอยู่ห่างประมาณถ้านับเป็นเมตรในเกมว่าประมาณเจ็ดเมตรแปดเมตรปะ ในเกมนะมันจะตรวจจับได้มันจะมีวงรอบแบบนี้นะฮะ โอเคฟึบ ฟึบ จึบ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 ชึบป่าไปเรื่อยๆครับผมในจังหวะนี้ skill หนึ่งที่ดีโคตรๆเป็น skill ที่แบบโคตรเคลียร์ creep ดีนะฮะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยมันจะเหมือนแรสเลยนะฮะคือ ใช้พลังงานนะครับผมแทน mana นะฮะ ถ้าไม่มีพลังงานก็คือใช้ skill ไม่ได้ พลังงานจะได้มาจากการตีธรรมดาแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้ ulti นะฮะ หรือเปล่าวะ <laughs> คือยิ่งเราใช้ให้มันติด true damage เยอะอะเราจะได้พลังงานกลับมาเยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผมจึบจึบจึบ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่า ไอ้ passive ของ skill สองเนี่ย มันต้องให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามอยู่ในวงเราหรือเปล่านะอันนี้ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะฮะ เนี่ย คือมันบอกว่ามันจะอ้าว <laughs> มันจะเพิ่มวิ่งไว เพิ่มวิ่งไวกับเพิ่มพลังโจมตีใช่ปะเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าต้องให้อยู่ในวงหรือว่าอยู่ในหน้าจอนะฮะ นี่เวลาเราเข้าใกล้ศัตรูมันจะมีวงแบบนี้ใช่ปะ นะ โอเคนะฮะนั่นแหละนะครับผมเอาไปปึ๊บ เอาดิโอเคกลับมาสวยเดี๋ยว ไปจ้าแล้วเพื่อนระวังโอ้โหโดนปัดเข้าป้อมเรียบร้อย ฟึบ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  ปลาดาวปลาดาวแจกไพ่ ท่านผู้ชมเคยดูการแจกไพ่ปะมันแจกแบบนั้นแหละครับชุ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 บนี่นะโอ้โห โอ้โหนะฮะ อือหือตัวนี้บางมากนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคาบ้านแน่นอน ไม่ปล่อยให้ผมรอดเลย <laughs> คาบ้านโอเคแต่ว่าเลนบนเราก็สวยอยู่นะฮะดาบสายฟ้านะครับผมชิ้นที่สองชิ้นที่สามเป็นทารอนนะฮะ คือจะผมจะออกเป็นของตีเร็วสามชิ้นนะครับผมแล้วชิ้นที่สี่จะออกเป็น Frost Cape นะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย skill หนึ่งมันปาแล้วมันติด Frost Cape ทันที นะครับผมคือมันดีมากเลยนะ อ่าคือแบบปากวาดกวาดแจกไพ่ฟึบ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 ไปก็ติดสถานะ Frost Cape ให้เพื่อนแบบ slow ให้เพื่อนได้แล้วนะฮะอืมมาสาระเยอะหน่อยวันนี้ อย่าเพิ่งเบื่อนะเว้ยมาสาระเยอะหน่อยเนี่ยเนี่ยผมไม่ผมไม่รู้ว่ามันต้องให้ศัตรูอยู่ในวงเราหรือเปล่านะ หรือว่าแค่อยู่ในหน้าจอก็ได้อันนี้ผมไม่รู้จริง โอเคแต่ว่าเอ้ยด้วยความที่ผมไม่รู้ผมจะอัพ skill หนึ่งนำก่อนนะฮะ เพราะว่าอัพแล้วได้ damage นะครับผมเลยเคลียร์ creep ไวอะไรไวด้วยนะฮะ เออ จิบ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  skill สองอัพแล้วมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็จริงนะฮะแต่ว่า เวลาไม่มีศัตรูอยู่ในหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่มีนะไอเนี่ย โอเคเฮ้ยโอ้โหโดนคอแน่นอนใครโดนวะเพน่าโดนโอเคนึกว่าเป็นเรานะโอ้โห เฟอร์เรนมันมาเล่นแบบนี้เลยเฟอร์เรน เฟอร์เรนโรมิงปะนี่ โรมิงปะนี่เออลาก่อนเฟอร์เรนชิบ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 โอ้โหลูกเราเอาอะท่านผู้ชม ลูกนี่ตัวแก้เฟอร์เรนเลยนะฮะเฟอร์เรนติโน จิบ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  ยิ่งเรามีพลังความไม่ใช่พลังดิความเร็วการโจมตีเยอะนะครับผม skill หนึ่งมันจะยิ่งปาดาวกระจายหลายดอกนะฮะ เห็นคนบอกว่าสูงสุดเนี่ยได้เก้าดอกกันเลยทีเดียวที่ความเร็วการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะเก้าดอกนี้คือเยอะมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ความเร็วการโจมตีเราอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวได้ทารอนมาก็จะเพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้อย่าลืมเม้นบอกนะอย่าลืมเม้นบอกผมไม่รู้จริงๆนะ <laughs> ชึบชึบชึบ แต่ว่าผมอัพ skill หนึ่งนำผมก็รู้สึกว่าโอเคนะฮะ อืมชึบ นี่ถ้า passive ของ skill สองเนี่ยมันต้องให้ศัตรูอยู่ในวงเนี่ยคือ ไม่โอเลยนะฮะผมว่ามันไม่โอเลยเพราะว่าการที่จะให้ศัตรูอยู่ในวงก็คือเราต้อง passive เข้าไปอัดหน้านะฮะไม่ใช่เราต้อง ulti เข้าไปอัดหน้าดิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนี่มาแล้วจึ๊บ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 เบาเบามาก <laughs> skill เรามันเบามันมันจะเป็น skill ที่เบามากเลยนะจนกว่าเราจะทำให้มันติด ติด True Damage ได้อะท่านผู้ชมถ้ามันติด True Damage จากมังกร stack มังกรเต็มเนี่ยนะฮะ คือมันจะแรงมากเลยเลือดฝั่งตรงข้ามจะไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่มันจะ ติด True Damage เนี่ยมันจะเบาหวิวเลยนะฮะ นี่พอติดเห็นปะเนี่ยเห็นปะเลือด creep ที่ไหลปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มา ฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกันนะฮะเฮ้ยโดน gank แล้วท่านผู้ชม เพน่าทิ้งเราแล้วท่านผู้ชมดีตรงที่เราจะรู้ว่าเราโดน gank นะครับผมสำหรับตัวนี้เอ้ย ลาดเหรอจะลาดอ่ะอ้าไม่ได้หรอก <laughs> โคตรดีคือถ้าติดถ้าติดไอเนี่ย ถ้าติด passive True Damage นะครับผมเราจะเหมือนการเป็นโอเมนตีระยะไกลเลยนะ เราจะเหมือนได้ passive โอเมนตีระยะไกลอ่ะท่านผู้ชม คือสมมุติว่าเอ้ยเฮ้ยไว้เพน่าระวังครับผมโอเคสกัดปัดเอาไปปุ๊บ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 โอ้โหโดนขัดเรียบร้อยแต่ได้อยู่โฟเรนมาโอ้โหผมไม่เล่นกับโฟเรนผมไม่อยากเล่นลุกมาอยู่อ่ะท่านผู้ชม ลุกสู้โฟเรนมันเพื่อน ซับอยู่เพื่อนซับอยู่เอ้ยซับก็ได้ค่าว่ะจังหวะเนี้ย จัดไป สวยครับผมโอ้โหปุ๊บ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 เอ้าโอ้โห ป้อมยิงก่อน โอเคปล่อยเพื่อนละล่าไปนะฮะไอ้ passive ติดใส่ป้อมได้ด้วยนะผมลืมบอกเนี่ยเห็นปะ เออ passive ติดใส่ป้อมได้ด้วยแต่ว่า skill หนึ่งไม่สามารถใช้ใส่ป้อมได้นะฮะถ้าใส่ป้อมได้คือโอ้โหมันก็จะโคตรโกงเกินไปละ <laughs> passive มันติดใส่ป้อมได้ อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ไปต่อเพื่อนมังกร คือ passive ติดใส่ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับผมไอเนี่ยไอ True Damage นะฮะชูริเคน เอา ulti ไปแดกฟูฟูฟู ulti นี่โคตรแรงแต่ว่าโดนขัดได้นะครับ อันนี้คือข้อข้อควรระวังนะฮะ วันนี้เราจะมาเฮ้ย จ๊ะจ๊ะโอ้โหโอ้โหรอดไหมนะเพียน่า โอ้โหสี่ตัว ผมไม่เข้าก็เข้าไปก็กลายเป็นปุ๋ยนะฮะไม่ดีกว่า ไม่เพื่อนอย่าทำฉันเออโอเค อย่ามาเตะอย่ามาอย่ามาเตะเขาไป เลนกลางแล้วนะฮะ เออครับอย่าไม่เตะ ชิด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 เฮ้ยโอ้โหระวังโดนคอ ระวังโดนคอกลับมา ฟึบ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 เอาเอาโอ้โหปลาไม่โดนคีบอีกกู โอ้ยเอาไปเถอะถ้าจะขนาดนี้ก็เอาไปเถอะป้อม <laughs> ไม่อยู่แล้วโอ้โหทำไม เอฟ ซี เขาใจร้ายกับเราจังวะท่านผู้ชมนี่ skill สอง Shadow Step นะฮะเห็นปะยิ่ง up ก็ มันจะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับผมอืม เพิ่มทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะ โอเค มา จิบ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 ฟึบฟึบฟึบโอเค จิบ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  อ๋อ นี่ตรวจจับได้ฉันรู้ว่าแกอยู่แถวนี้เอาไปซะละ อย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยขอซับหน่อยจิบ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 นี่โอ้โหโดนเอ้ยโดนคอใครโดนเราโดนปะโอ้โหไม่ใช่เราโชคดีไปอือหือเกือบเกือบเกือบเดี๋ยวมามา เดี๋ยวมามาเพื่อนโอ้โห เราเป็นผู้บุคคลผู้อยู่แนวหลังนะครับผมเฮ้ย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 โอ้โหเฟอร์เรนมาโอ้โหตายหมดเลย เพื่อนคอย โอ้โหแต่ triple kill อยู่นะนะครับผม ดูดูเลือดดาซี่ เลือดดาซี่เหลือแบบ เลือดดำนะครับผมเขาไม่ตายนะฮะ เฮ้ยมีนี่นี่นี่ นี่ในนี้มี เห็นปะ passive มันเด้งมันดีอย่างนี้แต่โอ้โห <laughs> ฝั่งขวาก็มีนี่หว่า bye bye มาไปกันต่อนะครับผมชิ้นที่ห้าผมจะออกเป็น เคียวนะครับ อ่าออกเป็นเคียวก่อน แล้วค่อยไปขึ้นเป็นเกาะเกลือดนะครับผมไอ้ตัวนี้เราจะเน้นเป็น sup นะ เราจะเน้นค่าไม่ใช่ไม่ใช่เน้นค่าเราจะเน้น support นะครับผมเพราะว่า มัน มันฆ่าใครไม่ค่อยได้นะอย่ามาเตะผมว่านะครับผม passive โดนโดน stun ขัดได้ง่ายนะฮะ ต้องต้องต้องจับว่าโอ้โหกูโดนคอแล้วยังวะเนี่ยโอ้ยนี่ไงเจ็บจัด โอ้โหเกือบตายเลยยังไง ยังไงยังไงมันก็ยังเป็น carry นะฮะโอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้วโอ้โหเพื่อน เรียกได้ว่า เขาไม่สนอะไรเราเลย <laughs> เขาฆ่าเราอย่างเดียวโอ้โหเพื่อนเราได้หมดนี่ครับผมใครที่แบบกำลังตัดสินใจจะซื้อนะว่าตัวมันเล่นแบบไหนนะ ผมว่ามันคล้ายๆแวนเลยนะครับผมมันคล้ายๆแวนเลยจริงๆนะ คือไม่ใช่เป็นตัวที่แบบ damage อลังการงานสร้างแต่ว่าเป็นตัวที่แบบ คอย support นะฮะอืมคอย support ให้เพื่อนนะครับผม เพราะว่าตัวมัน skill ไม่ติด ไม่ติด cri นะ คือมันออก cri ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่า skill หนึ่งมัน cooldown ไวมาก แล้วก็เราจะใช้ skill หนึ่งเป็นหลักนะครับผม ตัวนี้ไม่เน้นตีธรรมดานะฮะจะเน้นแบบ spam skill หนึ่งนะครับผมอ่าจะเหมือนแวนอ่ะจะเหมือนแวนแบบปาดาวกระจายคอย stun ให้เพื่อนคอยแบบยึกยักยึกยักให้เพื่อนนะฮะ คอยเล่นแบบนั้นอ่ะท่านผู้ชมอ่า แล้วก็ ulti ulti ดีดีโคตรนะผมว่าดีโคตรแต่ว่าข้อเสียเยอะโคตรนะฮะ โดนแบบหยุด หยุดแบบจึ๊กเดียวก็คือโดนหยุดเลย อันนี้คือข้อเสียที่มันเสียมากนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นการที่จะ ulti แต่ละทีต้องคำนวณว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันใช้ stun ใช้อะไรไปแล้วนะครับผม แล้ว ulti จะแรงมากก็ต่อเมื่อเราเอาตัวเข้าไปถูนะฮะ <laughs> คือเราเอาเอาเอาตัวเข้าไปไถเลยอะใช้ ulti แบบเอาตัวไถอะมันจะแรงมากเลือดฝั่งศัตรูจะลดแบบวุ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 บเลยนะครับผม ยิ่งเราตีไวยิ่งแรงตัวนี้ สำหรับ ulti แล้วก็ skill หนึ่งนะฮะ มา อ่า อ่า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 เฮ้ยโดนระวังโดนคอ ใครโดนไหมเนี่ยเอาเอาเอาเดี๋ยวนะ ใครเข้านะลูกโอ้โหวงใครเป็นวงใครงงไปหมดแล้ว นี่เอา ulti ไปแดกปึ๊บปึ๊บออกนะครับผมนี่ ulti แค่กดเดินก็หยุดแล้วนะฮะ หยุดแล้ว แค่กดเดินก็หยุดแล้วโอเคได้สวยนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้เพื่อนเราโหดจัด เพื่อนเราโหดจัดขอปลาไพ่เล่น <laughs> มันเหมือนปลาไพ่จริงๆนะ เออมาชึบชึบชึบตีป้อมแรงมากสำหรับตัวนี้ ก็ตามสูตร carry นะครับผม แรงพอๆกับการอ่าโอเมนเลยนะฮะ คือ passive ตีป้อมได้เหมือนโอเมนเลยโอ้โห ไม่สวยแล้วไปแล้วเพื่อน bye bye <laughs> ไม่น่าไปเหยียบวงมาเลย เลือดหายไปเกือบตาย โอ้โหนะครับผมโอ้โหเพื่อนเราฮิวให้ด้วยนะฮะ อ้าวไม่ต้องห่วงผมขนาดนั้นก็ได้มั้ง <laughs> อ้าว mage เราตาย ระวังนะเพื่อน มาในเกมนี้นะครับผมยี่สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดนะฮะฆ่ากันเวอร์วัง เอาช่วยเรียวมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาระวัง ระวังโอเค slow ให้แล้วอ่ารอดว่ะท่านผู้ชมนี่โคตรจะ support ปั๊บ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 นะฮะโอ้โหโดนดึง ชิปแล้วอ้าวโอ้โหกูโดนคอด้วย ชิปเออโอเคมีเคียวมีเคียวอยู่แต่ไม่รอดเหมือนเดิม โอ้โหโดนเข้าอย่างไว แพ้การเข้าอย่างไว <laughs> แพ้ปะเนี่ยท่านผู้ชมอย่าแพ้ด้วยเดี๋ยวมาแบกนะ เดี๋ยวมาครับผมเออโอ้โหเดี๋ยวมาเราสุดยอดว่ะ จีจี ฟึบพุ่งไป skill สองถ้าดูไม่ผิดนะเวลาเราพุ่งเนี่ยมันจะวิ่งไวชั่วขณะด้วยนะครับผม คือชั่วขณะไม่นานไม่นานนะประมาณ ประมาณสองวิได้นะ <laughs> ถึงปะไม่รู้ นะครับผม ปิดเลยจังหวะนี้เพื่อน มาอยู่นะครับแต่ว่า skill สองเวลาใช้ในหลอดพลังงานหายเยอะมากเลยนะ ปุ๊บปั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 ๊บมันมีก่อเกิดนะเออ มา ulti ตัวถูโอ้ยโอ้โหโดนขัด เอาไปอีกเออได้ kill นะครับผมโอ้โหเฮ้ยระวังมันเคาะนั่นไง ก่อเกิดมีอยู่นะจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเออ นะครับโอ้โหตรงนี้ก็มีสกัดนะฮะไปแล้วนี่นี่จังหวะนี้เราจะวิ่งไวแป๊บแล้วก็หมดนะฮะ มาโอ้โหเพื่อนเรามี เพื่อนเรามีของดีก็คือการฮิวเพน่า ลุกมาผมว่าได้หมดเลยว่ะจังหวะนี้ ได้หมดไหมเนี่ยฟึ่มฟึ่มดาซี่โอ้โหดาซี่หายตัวเอาไปไหนวะ โอ้โหโอ้โหไปนู่นละ อันตีหายตัวโอ้โหทักษะดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นี่ครับผมโอ้โหโอ้โหลุกเราโดน โอ้โหอะไรมันจะแรงขนาดนั้นวะเนี่ย ไปแล้วเพื่อนล่างนะเว้ย ตีป้อมให้เพื่อนกันชึบชึบชึบปั๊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 บอือหือดาซี่ฝั่งตรงข้ามโคตรแรงเลย ไม่อยู่แล้วเพื่อนอยู่ไม่ได้ละ อยู่ไม่ไหวคนเดียว มันเปลี่ยวหัวใจปั๊บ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 ชึบชึบเอาไปเพื่อนดาซี่เอาปะ เอาไม่เอาเหรอโอเคงั้นเราเอานะครับผมถ้าไม่เอา <laughs> มาเดี๋ยวผมไปดันล่างไว้ให้เพื่อน มันล่างแล้วจุ้ยดันล่างให้ไว้นะจ๊ะผมอยากจะลองเอาไปเป็นเอาเอาไปเล่นเป็นสายแท้งเหมือนแวนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองอยู่เดี๋ยวผมจะลองอยู่ท่านผู้ชม เอาไปออกพวกอ่า ขวาน นะฮะขวานเฮียวงะ นะครับผม เอ่อเดี๋ยวนะชิ้นสุดท้ายเอาเป็นโบเคนแล้วกันนะครับผมเสริม damage นิดนึง นะฮะ มา เพราะว่าตอนนี้ cooldown ก่อเกิดเรา cooldown อยู่นะฮะไป ยาวๆเพื่อน มังกรไม้ มังกรไม้ เปิดเลยนะจ๊ะจึ๊บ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  โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ในนี้ปะไม่มี สวยสวยสวยโอ้โห damage จึ๊ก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  จึ๊ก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 ดาวกระจายพิฆาตมาร <laughs> เอาว่ะ วันนี้เพื่อน จึ๊ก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 ระวังโอ้โหโดนคอ ชิบหายมันจะนี่ไงว่าแล้วครึ่งหลอดเลย นะครับผมโอเคมา แมนแมนเออ ได้สองแล้วแต่ว่าตายตายหมดปะเนี่ย ตายหมดปะอ้าวเดี๋ยวมากู เดี๋ยวมาเราไปอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวมา โอ้โหเดี๋ยวมาเราไม่ได้อยู่ในไฟเมื่อกี้ เพื่อนเพื่อนสู้เฟอร์เรนได้ไหมได้เลยครับผมโอ้โห เดี๋ยวมาโอ้โหมาดู step เดี๋ยวมากันนะครับผมนี่จังหวะนี้ เอาวะจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องพึ่งเรียวมะ แต่ว่ามี buff อยู่นะโดนจบไหมเนี่ยแทงมันเพื่อนเอ้ยเกือบได้เกือบได้ก็เกิดก็เกิดนี่ โอ้โห เราต้องให้เรียวมาแบกเออจังหวะนี้เกิดอีกแทงฟึบตายเรียบร้อยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ป้อมกลางป้อมเดียว นิดเดียว นี่ว่าเล่นมาจะยี่สิบนาทีแล้ววะไป เงี้ยเงี้ยเงี้ย ขายอันนี้ ไปออก ก็เกิดนะครับผม ไปยาวๆจังหวะนี้ จึบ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  อ่ายิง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  เคลียร์ creep ไวมากเลยนะ เคลียร์ creep เอาเดี๋ยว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  โอ้โหทำไมโยนเรียบร้อยสกัดเอาไปเฟรน ulti ไปยัดหน้าปึ๊บอ่าฮะ จบเกมนะครับผมโอ้โหมีการโยน มีการเฮ้ยกูโดนคอโอ้โหโดนคอสามปึ๊บกลับมาที่เดิม <laughs> เอ้ยจึ๊ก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 มีก่อเกิดนะเพื่อนมีก่อเกิด มันมีก่อเกิดโอ้โห ไม่ได้นะฮะจึ๊ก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 นี่ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าโอ้โหมันก็เกือบโอ้โหเราก็เกือบตาย นะฮะ มันเป็นตัวที่แบบตามฆ่าใครไม่ได้เพราะว่าเราไม่มี skill ซี ซี เราไม่มี skill ซี ซี ไว้หยุดนะฮะสำหรับตัวนี้ นะไม่เหมือนแวนนะอาจจะคล้ายแวนแต่ไม่เหมือนแวนนะครับผม อ่าจึ๊ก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 เอาละเพื่อนอ่า ไอเลือดไหลเป็นน้ำลาก่อนเลยเวเลสอ้าวจบเลยนะครับผมในจังหวะนี้ <laughs> ยี่สิบนาทีสี่สิบแปดวิสี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าหนึ่ง bye bye จบเลยนะครับโอ้โห อ่า โอเคนะครับผมแนวทางการเล่นมันก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าลองไปออกของแบบพวกตีไวแบบแบบ full ตีไวเลยนะก็จะตีไวมากนะครับผมโอ้โห สิบจุดหนึ่ง เราตายไปห้านะ kill ไปแปด assist สิบสี่โอ้โห assist เยอะมาก <laughs> โอเคอ่ะก็จะประมาณนี้วิธีเล่นแล้วก็การออกของนะครับผมส่วน rune ที่ใส่นะฮะ ก็ ใส่แล้วแต่นะครับผมใส่เป็น Awake ก็ได้หรือว่าเป็น Onslaught ก็ได้นะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผม ใส่เป็น Awake สามเม็ดมั้งแล้วก็ใส่เป็น Onslaught นะครับผมคือ เน้น damage ด้วยแล้วก็เน้นตีไวด้วยนะครับผมคือเราจะเน้น damage ซะมากกว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็จะไปออกของพวกตีไวในเกมเอานะครับผมอันนี้คือความคิดของผมนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่สามารถตามฆ่าใครได้เหมือนพวกแวนพวกเทลพวกอะไรพวกนี้นะคือพวกนี้มันเป็น carry ที่แบบสามารถตามฆ่าได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยการที่จะไปตามฆ่าคนคนหนึ่งโอ้โหค่อนข้างยากเลยนะนะครับผมเออเพราะว่า ซี ซี อะไรก็ไม่มีนะครับผมตัวนี้เน้นซับนะครับผมจะเก่งก็ต่อเมื่อเราแบบพยายามซับแล้วก็พยายามให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ให้หมดก่อนแล้วก็ ulti เข้าไปแบบฟุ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 บนะครับผมคือจะแรงมากเลยนะฮะ ulti เนี่ยแรงจริงแต่ว่าโดนขัดได้โดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ปุ๊บได้แล้วนะครับผมแล้วก็ ulti cancel ได้โดยการกดเดินนะครับผมหรือว่าการกด skill สองพุ่งก็สามารถ cancel ulti ได้แล้วนะครับผมอืมง่ายๆตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่หวือหวานะครับผมผมมองว่าเป็นตัวที่แบบ ปกติปกติธรรมดาธรรมดานะเออคือแบบไม่ได้เข้าขั้นถึงขั้นว่าโกงนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ คือเล่นได้อะแต่ว่าไม่ได้โกงนะครับผมเหมือนตัวใหม่ๆตัวอื่นนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ see you ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปลองในพวก set item ที่มันแบบ ตีไวแล้วก็พวก set item tank ดูนะครับผมคือผมอยากจะทำแบบอีกสักสองคลิปนะเกี่ยวกับ ยามาเตะนะครับผมใครที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะว่าอยากให้ทำต่อหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกัน